ตอนที่ 15 นี่ก็เป็นตอนน้ำดีที่เล่นเป็นคอมโบต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว แถมทำออกมาได้ไม่น่าผิดหวังอีกด้วย เป็นตอนขายของใหม่แต่ก็มีเนื้อหาดีๆใส่เอาไว้ ประเด็นที่ผมสนใจในตอนนี้มากๆก็มีตัวของสวีทเอง เพราะเธอได้แสดงพลังออกมาในตอนนี้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดึงจิตของยูมะออกมาโดยที่อาร์คไม่สามารถตามมาช่วยได้ การพรางตัวที่มนุษย์ไม่อาจจะสามารถรับรู้ได้ พลังจิตที่สามารถหยุดอุลตร้าแมนอาร์คไม่ให้เคลื่อนไหวในระยะเวลาหนึ่งได้ จนมันทำให้ผมคิดขึ้นมาในหัวนะครับว่านี่เธอไม่ใช่ระดับบอสนะยังทรงพลังขนาดนี้ แล้วเซซูอะไรนั่นเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนกันวะเนี่ย ในด้านบทบาทผมค่อนข้างอึ้งตรงที่เธอมีหน้าที่ปลดปล่อยโอนิกซ์ให้พลังงานเนี่ยมันลงมายังโลกแบบพลีชีพ เพราะในเรื่องบอกว่าหากโอนิกซ์ระเบิดออกมามันจะแรงเท่าซูเปอร์โนวาซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าสวีทเนี่ยจะใช้พลังตัวเองหนีไม่ทัน ทั้งที่ปกติคนที่มาทำหน้าที่อะไรแบบนี้เนี่ยควรจะมีอุปกรณ์หนีฉุกเฉินครับ แต่นี่ไม่มีผมก็ สงสัยกับแนวคิดของชนเผ่านี้เลยว่ามีแนวคิดแบบไหนกันแน่ ถึงได้กล้าทำงานถวายชีวิตกันขนาดนี้ วกกลับไปที่การพรางตัวของสวีทนะครับ แม้มันจะใช้ได้ผลดีกับมนุษย์แต่เซนเซอร์บางชนิดเนี่ยก็สามารถตรวจจับเธอได้ทำให้ UP เนี่ยมองเห็นเธอก่อนใครเพื่อนเลย เรียกได้ว่า UP เนี่ยเจ๋งจริงๆ แล้วฉากนี้มันก็แอบฮานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าสวีทเนี่ยไม่ได้หนีทันทีที่โดนจับได้ แถมยังมอง UP ด้วยสีหน้าที่ประมาณว่านี่ไม่เนียนเหรอวะ มันเลยทำให้ฉากที่สวีทโดนเซนเซอร์ UP จับได้เนี่ยดูไม่ค่อยจำเจเท่าไหร่นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยซีรีส์นี้มันจะต้องผลิตมีทุกตอนเลยนะเนี่ย ก็ดีแล้วครับเป็นข้อดีข้อใหญ่ๆของซีรีส์นี้เลย บทของอาร์คกับยูมะในตอนนี้ผมก็ชอบนะครับ โดย2คนนี้เนี่ยได้คุยกันอีกแล้ว และมีการปรึกษาวิธีการแก้ปัญหาโอนิกซ์อีกด้วย ซึ่งผมชอบฉากนี้เพราะมันทำให้เรามั่นใจว่า2คนนี้เป็นคู่หูที่คอยช่วยเหลือกันและกัน คือตอนแรกเขาก็ช่วยเหลือกันแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้คุยกันตรงๆแบบนี้ไง พอเขาคุยกันตรงๆเนี่ย มันก็ทำให้เรามั่นใจเลยว่านี่เป็นยอดคู่หูอีกคู่หนึ่งแน่นอน และเป็นคู่หูที่รักกันมากๆชัวร์ๆแล้วก็มีการเปิดเผยด้วยว่าทำไมอาร์คถึงได้มีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป นั่นก็เป็นเพราะว่าอาร์คเห็นภาพวาดของยูมะ ทำให้เจ้าตัวมีรูปลักษณ์และได้พลังจากจินตนาการของยูมะในตอนเด็กนั่นเอง นี่ก็ไม่คิดนะว่าเขาจะเจาะลึกพลังของอุลตร้าแมนแบบเนี้ย คือปกติแล้วเขาจะไม่มานั่งเจาะลึกนะครับว่าทำไมอุลตร้าแมนคนนั้นคนนี้ถึงได้มีพลังแบบนี้แบบนั้นอยู่กับตัว แต่ถ้าถามว่าส่วนไหนในตอนนี้น่าประทับใจที่สุดก็ต้องเป็นฉากเปิดตัว Galaxy Armor เลยนั่นแหละครับ สาเหตุการได้เกราะก็เป็นอะไรที่โคตรบ้าระห่ำเลยนะครับ เพราะก่อนหน้าที่จะได้เกราะมาเนี่ยซาดิเม่พังโอนิกซ์ได้สำเร็จทำให้อาร์คต้องกระโจนเข้าไปยับยั้งพลังงานที่ไหลออกมา ซึ่งเหมือนจะทำไม่ได้นะครับในตอนแรก แต่พอยูมะบอกกับอาร์คว่าปลดปล่อยจินตนาการของคุณสิ อาร์คก็หมุนควงสว่านเข้าไปในใจกลางระเบิดและได้ Galaxy Armor มาใช้เฉยเลยครับผม เป็นอะไรที่ผมโคตรเท่แล้วก็ตกใจนิดๆหน่อยๆเลย คือไม่นึกไงว่าประตูที่ใช้ระบายพลังงานเนี่ยมันจะสามารถกลายเป็นชุดเกราะสุดแกร่งได้ ตอนแรกผมคิดว่าอาร์คเขาจะปลีชีพด้วยซ้ำไปนะครับ แต่การเปิดไฟเนี่ยผมว่าก็มีบางจุดที่แอบหานิดๆหน่อยๆนะครับ คือกรอบนี้มันทำให้อาร์คเปิดประตูมิติเพื่อวาร์ปหลบหรือเอาไปโจมตีศัตรูได้ ซึ่งในการใช้ครั้งแรกเนี่ยผมว่า มันฮาฮาไปหน่อยนะครับ คือ ไม่รู้สิทุกคนไปดูเองแล้วกันเอาตามที่ภาพประกอบหรือไม่ก็ไปดูในตอนที่ตอนเต็มๆได้นะผมว่ามันดูฮาฮายังไงก็ไม่รู้ผม โดยเฉพาะตอนที่อาร์คเนี่ยหลบการโจมตีของซาดิเม่ผมว่ามันเหมือนตัวตุ่นในเกมทุกตัวตุ่นยังไงก็ไม่รู้เลยฮะ แถมมันยังมีนั่นแหละครับมีท่าทางของไอ้ซาดิเม่มันที่มันดูตลกตลกอยู่แล้วมาเสริมอีกโอ้โหหลุดขำกระจายเลยคราวนี้ แต่มันไม่ได้เอาฮาตลอดครับพอเอาฮาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จริงจังเลยเรียกได้ว่าเอาฮาแป๊บเดียวแล้วก็สู้แบบจริงๆจังๆเลยเรียกกาแล็กซี่ไม่ใช่กาแล็กซี่สิอาร์คกาแล็กเซอร์มาใช้ต่อสู้โอ้โหพอเรียกอาร์คกาแล็กเซอร์มาเนี่ยโอ้โหเท่บาดใจเลย เรียกได้ว่า action scene เนี่ยอุลตร้าแมนไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆครับผม แล้วก็การได้เกราะกาแล็กซี่มาเนี่ยผมก็ขอตั้งทฤษฎีเล่นๆนะครับว่าปัญหาดวงอาทิตย์โซเนียเนี่ยอาจจะใช้วิธีทำนองนี้ในการแก้ก็ได้แบบว่าเปลี่ยนพลังงานดวงอาทิตย์ที่ระบายออกมาเนี่ยให้เป็นแบตเตอรี่อะไรทำนองนี้หรือไม่ก็เป็นของใช้อย่างอื่นครับ แล้วพอจบตอนก็มี plan ให้เราเห็นว่ามีประตูมิติเปิดค้างเอาไว้ มันทำให้ผมสงสัยนะครับว่ามันจะมีอะไรออกมาจากประตูบานนั้นหรือมันจะเกิดความวายป่วงอะไรอีกกับซีรีส์นี้เรียกว่าสร้างความอยากดูตอนต่อไปให้พวกเราอีกต่างหาก ผมจะรอลุ้นตอนต่อไปของซีรีส์นะครับว่ามันจะทำให้ผมรู้สึกดีได้ตั้งแต่ต้นยันจบไหม เพราะตอนนี้ผมค่อนข้างหวังสูงกับซีรีส์นี้พอตัวเลย